ถึงว่าที่ผ่านมานี่คือมีปัญหาเกี่ยวกับการเสพยาเสพติด
แม่นครับ
ตั้งใจอยากมาทำงานกับพี่จอนนี่เพียงเพื่อเพื่ออยากจะหนีปัญหายาเสพติดแม่นบ่
แม่นครับ
อยากจะเลิกยานะแม่นบ่โอ้ประโยคนี้อามกูจับมือมึงดิ
ครับ
กูกูโคตรสนับสนุน คนที่อยากเลิกยา
ครับ
เออยาอยู่แถวอำนาจเจริญเม็ดละจักบาท
สามเม็ดร้อยครับ
สามเม็ดร้อย โอ้ราคายาบา
ครับ
มาได้ใส
มาแต่อำนาจเจริญครับ
มาจากจังหวัดไหนนะ
อำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญ
ครับ
มึงนี่กินข้าวกินน้ำยังไง
ยังครับ
ยังนั้นบ่ได้กินข้าวอยู่
ครับ
ไอ้ตุ้ยเดี๋ยว ในไปเบิ่งกับเขาวอายเด้อ ถ้าเป็นแม่บ้านที่เฮ็ดกับเขาวไว้ให้อายของอายอีหยังก็ตามสั่งเดี๋ยวเอามาให้น้องเขากิน
ครับ
เอาน้ำมาให้เขานำ
ครับ ครับ
อ่ามานี่มารถยังนี่
หอบกระเป๋ายางมาแต่พุ่น
ฮะ
หอบกระเป๋ากับกระลังยางมาแต่พุ่นครับ
หอบกระเป๋ากับกระลังย่างมาได้พุ่นเอากระเป๋ามาเบิ่งดิ
แม่นครับ กระเป๋าก็มีแต่อันนี้ครับกระลัง
ลัง โอ้มึงเอาลังมาเลยมึงแบกลังยางมาเลยบ่
เสื้อผ้าครับ แม่นครับ
เจ็ดแปดเก้ากิโลจากจากตัวอำเภอมาบ้านผมแปดเก้ากิโลเสื้อผ้ามาเบิดบ้านนี่ตัวนี้มึงเอามา มึงตั้งใจสิไปใส่นี่
มาหาอ้ายนี่แหละครับ
มาหาไอ้ไอ้ไหน
ให้จอนนี่แหละครับ
มาให้จอนนี่
แม่นครับ
ประสงค์เพื่อมาหากูเรื่องหยัง
ประสงค์มาเฮ็ดงานพร้อมแล้วก็มา ปรับปรุงตัวใหม่พร้อมครับ
มาเห็นงานพร้อมและมาปรับปรุงตัวใหม่
แม่นครับ
ปรับปรุงตัวใหม่นี่หมายถึงว่าที่ผ่านมาตัวมึงเป็นจังไหน
บ่ดีปานใดแล้วครับ
บ่ดีนี่บ่ดีเกี่ยวกับหยัง
กับยานี่แหละครับ
กับยาเสพติด
แม่นครับ
อยู่ในฐานะผู้เสพผู้ครอบครองหรือผู้จำหน่าย
ผู้เสพนี่แหละครับ
ผู้เสพ
ครับ
อ๋อหมายถึงว่าที่ผ่านมานี่คือมีปัญหาเกี่ยวกับการเสพยาเสพติด
แม่นครับ
ตั้งใจอยากมาทำงานกับพี่จอนนี่เพียงเพื่อเพื่ออยากจะหนีปัญหายาเสพติดแม่นบ่
แม่นครับ
อยากจะเลิกยานะแม่นบ่โอ้ประโยคนี้อามกูจับมือมึงดิ
ครับ
กูกูโคตรสนับสนุน คนที่อยากเลิกยา
ครับ
เออ นี่กระดาษยังอ่ะ
กระดาษไอ้
ยัง ใบยังนี่
ใบ
ใบวุฒิการศึกษา
เออแม่นครับ
การศึกษากับบัตรประชาชน
ครับ
เอาสิอันนี้มึงเก็บไว้ส่วนบัตรตัวจริงกูขอไว้ไว้ของกูก่อนเด้อเพราะว่ามันกำคำกลางคืน
ครับ ครับ
ซื้อเหรียญซื้อยังนะ
ชื่อดิวครับ
ซื้อเหรียญซื้อดิว
ครับ
มาจากอำนาจเจริญ
ครับ
เดินทางโดยเท้าเปล่าจากตัวอำเภอ มาครับแบกลัง มาหาต้องการมาหาจอนนี่มือปราบ ประสงค์จากการสอบปากคำเบื้องต้น สอบถามเบื้องต้น ประสงค์อยากจะมาเลิกยา หมายถึงว่าล่าสุดมึงเล่นมือไหน
ล่าสุด สองมื้อเห็นแล้วครับ
สองมือที่แล้วซื้อยาอยู่แถวอำนาจเจริญเม็ดละจักบาท
ครับ สามเม็ดร้อยครับ
สามเม็ดร้อย
ครับ
โอ้ราคายาบ้านมึง ถือตัวนี่ อืมสามเม็ดร้อยหาซื้อได้ง่ายบ่
บ่ง่ายปานใดครับ
ฮะ
เขารับก็ได้บ่รับก็บ่ได้ครับ
อันนี้ก่อนนะ
คันพ้อก็ได้บ่พ้อก็บ่ได้ครับ
ยาแล้วทุกวันนี้โตยาไปไหนคือว่ามันดีอยู่บ่
บ่ดีแล้วครับ
บ่ดีเลยเนาะ
ครับ
เอาภาพเขาเก็บถ่ายให้มันเป็นหลักฐานไว้มึงเอาหนาไม่แก่กล้องนี่กูถ่ายเป็นหลักฐาน
ครับ
บอกดิว เป็นเอ่ออำนาจเจริญอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านนาแต้ครับ
หน้าแต่อำเภอ
อำเภอเมืองนี่แหละครับ
อำเภอเมืองหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
ครับ
เล่นยามาจากปีแล้ว
เล่นยาตั้งแต่อายุสิบสิบเจ็ดครับ
เล่นยาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดตอนนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้า
ครับ
คิดว่าใจโตเจ้าของนี่สิเลิกได้บ่
เลิกได้ครับ
ฮะ
เลิกได้ครับ
เอาลุกขึ้นยืนก่อนค่อยเก็บคิดว่าเจ้าของสิเลิกได้บ่
เลิกได้ครับ
เลิกได้ มาหาอ้ายก็ตั้งใจอยากจะให้อ้ายบำบัดซอยอยากให้อ้าย มาอยากห่างไกลสังคมสภาพแวดล้อมแถวบ้านถูกบ่
แม่นครับ แม่นแม่นครับ
เพื่ออยากให้ห่างไกลยาเสพติดห่างไกลชุมชนเก่าๆสังคมเก่าๆสภาพแวดล้อมเก่าๆ
แม่นครับ
เอาโอเคเดี๋ยวกูจะให้กำลังใจนะ ขันใจมึงต้องการเลิกใจมึงต้องการห่าง
ครับ
กูพร้อมให้กำลังใจและพร้อมสนับสนุนให้มึงได้เข้าสู่สิ่งดีๆสังคมดีๆให้โอกาสให้งานให้ให้งานทำให้ที่อยู่ให้ที่กินที่นอนให้เงินใส่นะ ขอมึงสัญญากับกูว่า ใจมึงต้อง ห้ามขึ้นฮอดมัน นะนี่แหละครับชีวิตใครอยู่แต่มันมีความตั้งใจสิ่งนี้คือนาสนับสนุนก็คือความตั้งใจที่เขาอยากจะห่างไกลจากสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ใกล้เข้าใจอยู่ครับว่าคนเฮาเนี่ยสำคัญที่สุดใครจะเลิกเนี่ยมันอยู่ที่ใจล้วนๆและยิ่งถ้ามีคนให้กำลังใจสนับสนุนให้โอกาสให้รอยยิ้ม ให้ความรักความอบอุ่นเขาผมเชื่อว่าพวกเขาเหล่านี้ก็พร้อมอยากจะกลับมาเป็นคนดีของสังคมอย่างแน่นอน อย่างเช่นเคสนี้จากการพูดคุย ผมมีเซนส์ของผมผมมีประสบการณ์มากมายของผมหากณเวลานี้ผมว่าไปมึงกลับไปเลยมันก็คงจะต้องแบกของกลับเพราะว่านี่มันเป็นบ้านผม แต่ผมบอกว่าโอเคเดี๋ยวกูจะแต่งข้าวให้กินแต่งน้ำให้กิน แล้วก็หลังจากนั้นหาหมองอยู่หมองนอนให้นั่นคือบุญและก็ท่านที่ผมมอบให้กับเขา เบิ่งที่ละครับไกลซำใดบ่ฮู้ผ่านบ้านคนมามากมายผ่านชุมชนเขาตั้งใจเดินทางมาหาผม ผมพร้อมที่จะให้โอกาส ให้กำลังใจให้ความรักให้ความเมตตา เอาเป็นว่า ต่อจากนี้ไปอ้ายบ่ฮู้ดอกเด้อว่ามึงมึงสันดานมึงเป็นแนวใดคนแนวใดนะน้องเนาะ
ครับ
แต่กูสิให้ความรักมึง
ครับ
ให้กำลังใจมึง ขันฮู้ว่ามึงแฮงมาในลักษณะนี้
ครับ
คนคนหนึ่ง ขันมันสามารถเลิกได้ห่างไกลได้ หักได้เศร้าได้มันเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ของครอบครัวกูและโตกู
ครับ
นะกูก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้มึงได้เลิกแต่ขันมือนึงมึงกลับไปสู่วงจรเดิมในสังคมเดิมๆปัญหาโตจากโตมึงมันจะต้องเกิดเป็นอีกได้หลายมิติของคนในชุมชนมึงอาจจะไปเสพยาฆ่ายาหรือเมายาหรือมึงอาจจะไปทำลายอย่างอื่นหรือไปลักทรัพย์ลักวิ่งชิงปล้นเขาหรือไปก่อเหตุอุกชะกันประเภทอื่นๆเอาเป็นว่ามึงเก็บกระเป๋าเขายัดเขาก่อนนะเดี๋ยวไปหาไปกินเขาได้เอาเขาเอาน้ำไปกินนะครับอีกหนึ่งมาได้ใส่อีกครับ
ครับ
จากจากจังหวัดอำนาจเจริญ มาเป็นลั่งเสือผาเลยนะพร้อมกับ ค้อนกับตะปู อืม มีหอตลับเมียตัวนี้มึงเป็นสร้างวะ
พอเฮ็ดได้ครับ
พอเห็นได้เนาะ
ครับ
เออ อันนี้เดี๋ยวไอ้ขอเก็บไปก่อนเด้อค้อนกับตะปูนี่เด้อ
ครับ
อันนี้เป็นยังเนี่ย
ไอ้เกิบครับ
ฮะ
เกิบครับ
อันนี้คือเกิบ
แม่นครับ
เอาเกิบมานำพร้อม
ครับ
มีผ้าห่มมีหมอนมีหยังมาอยู่บ่ผ้าเช็ดตัวมีอะไรยัง
มีแหละครับ
เออ ขันเครื่องอาบน้ำยังบ่มีอ่าขันเครื่องอาบน้ำยังบ่มีได้หาให้
อันนี้ ครับ ครับ
อ่าครับพี่น้องครับ ชีวิตคนเราไม่มันเกิดมาไม่เหมือนกัน คนเราเลือกเกิดไม่ได้ครับผมก็ตอบแทนคืนสังคมก็คืออยากจะให้เขากลับเป็นคนดีโดยการที่ให้โอกาสเขา ให้กำลังใจเขาให้น้ำใจเขาเอาลูกขึ้นยืนไปเดี๋ยวตุ้ย แต่งมันอยู่มานอนนะเบิ่งดูว่ามันมีหม่องนอนบ่ นะเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำ ขอให้มึงเป็นคนดีมึงจับมือกู นะเออในการจับมือครั้งนี้กูขอละกันว่า สิ่งที่มึงตั้งใจมา อยากจะเลิกอยากจะห่างอยากจะเศร้าขอให้มึงได้สมหวังตั้งตั้งใจทุกอย่างโดยที่มีไอ้จอนนี่ให้กำลังใจมึงเด้อน้องเด้อ
ครับ
ไปไปหากินข้าวเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำ อ่าขออนุญาตเอาเป็นว่าขอเป็นกำลังใจสำหรับน้องๆหลายๆคนที่อยากจะเลิกอยากจะห่างไกลเบิ่งอีกหนึ่งชีวิตไปย่างไปทางนี้ อ่านะครับเบิ่งนี่ครับ คันบ่ได้โอกาสจากผมเมื่อนี้ก็จักสีนอนใส นะครับคันบ่ได้ กันผมบอกว่ากูบ่ให้มึงอยู่เหรออันนี้ตอนนี้จะห้าทุ่มนะครับจะห้าทุ่ม อ่า นี่แหละครับชีวิตคนเฮา นะครับเนาะ กำลังใจและก็น้ำใจ อ่ะก็ขอใครเข้าชมคลิปนี้ขอให้บุญกุศลทานบุญที่ผมช่วยเหลือหนึ่งชีวิตมนุษย์ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเดี๋ยวผมไปดูแลมันก่อนครับหาข้าวหาข้าวน้ำหาข้าวหาน้ำให้เขากินก่อนครับสวัสดีครับ